เจมส์ แมดดิสันกองกลางตัวเก่งของสเปอร์พูดถึงอาการบาดเจ็บของตัวเองที่ต้องพักรักษายาวๆไปจนถึงช่วงปลายเดือนมกราคม แข้งวัย 27 ทำผลงานยอดเยี่ยมกับสเปอร์หลังย้ายมาค้าแข้งเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยทำ 3 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จาก 11 นัด อย่างไรก็ตามเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บจากเกมที่พบกับเชลซีเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ทางอังเก้ วอสโคกูเผยจะต้องพักตลอดช่วงเวลาที่เหลือของปี 2023 แมดดิสันกล่าวถึงอาการบาดเจ็บตัวเองว่า ผมมีความรู้สึกว่ามันช่วยอะไรไม่ได้แต่การฟื้นตัวเป็นไปได้ด้วยดีมันต้องใช้เวลาสักหน่อยคุณแค่ต้องยอมรับมันจากนั้นก็ฟื้นตัวต่อไป เมื่อถูกถามว่าการกลับมาใน 6 หรือ 7 สัปดาห์เป็นเป้าหมายหรือไม่แมดดิสันกล่าวว่าใช่อะไรทำนองนั้น โอลิมปิกมาร์เซย์ยักษ์หลับแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสแสดงความสนใจดึงลาเฟวารานปะกหลังตัวสำรองแมนยูไปร่วมงานในตลาดเดือนมกราคม หากสำเร็จจะเป็นการคืนลูกหนังน้ำหอมอีกครั้งในรอบ 13 ปี มีรายงานว่าปะกหลังเฟรนช์แมนกลายเป็นช้อยรองๆของเอริกเทนฮากจนเจ้าตัวไร้ความสุขในเครื่องแบบปีศาจแดงเพราะไม่ได้ลงตัวจริงตลอด 7 เกมลีกหลังสุด นำมาซึ่งกระแสว่าแข้งวัย 30 จะถูกขายไปยังซาอุดิอาระเบีย โดยมีอัลนาเซอร์ อัลอิติฮัดและอัลอาลีจับจ้องสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามวารานยังคงเชื่อในศักยภาพตัวเองว่าเล่นในระดับสูงได้ ดังนั้นหากปลายทางสนใจก็พร้อมชิ่ง เปิดทางให้มาร์เซย์พร้อมเดินหน้าทาบทามเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเจเนโร กาตูโซเพื่อไต่อันดับครึ่งหลังซีซั่น หนสุดท้ายที่วารานเล่นในลีกฝรั่งเศสคือในฐานะนักเตะลองเมื่อจบฤดูกาล 2010 เอเวอร์ตันให้ความสนใจเจคโอไบอันกองหลังของลียงตามรายงานจากสื่อฝรั่งเศส กองหลังไอร์แลนด์ย้ายจากพาเลซไปเล่นให้กับ OL เมื่อหน้าร้อนที่ผ่านมา แม้ทีแรกจะเป็นตัวสำรองแต่พัฒนาผลงานและเป็นแกนหลักในเวลานี้ ผลงานของลียงอาจไม่ดีนักเพราะจมบ๊วยในศึกลีกเอิง แต่กระนั้นโอไบอันกลับทำได้ 3 ประตูจาก 7 นัดกลายเป็นดาวซันโวของสโมสร ล่าสุดฟุตเมกาโต้รายงานว่าเอเวอร์ตันสนใจกองหลังวัย 22 และพร้อมเข้าหาในตลาดเดือนมกราเพื่อหวังมัดใจดึงนักเตะช่วยงานหนีตกชั้นจากเวที Premier League แต่นั้นลียงไม่มีท่าทีเปิดการเจรจาแถมไม่เต็มใจปล่อยนักเตะจากทีมแม้ผลงานสโมสรไม่ดีแต่เชื่อว่าทีมดังฝรั่งเศสต้องการเก็บโอไบอันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการอยู่รอดของสโมสร อาร์เซนอลให้ความสนใจเคนานยิลดิดแนวรุกยูเว่ตามรายงานจากสื่อตุรกี กองหน้าวัย 18 มาเล่นในทีมชุดใหญ่ของยูเว่ในฤดูกาลนี้ลงสนามไปแล้ว 5 นัดแถมยังถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองแห่งอนาคต ยิลดิดย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมงานทีมเยาวชนของเบนคอนเดอรี่เมื่อหน้าร้อนปี 2022 ก่อนพัฒนาผลงานได้ดีและถูกเรียกติดทีมชาติตุรกีแม้เยอรมันพยายามติดต่อเช่นกันแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ไป ล่าสุดสื่อท้องถิ่นตุรกีเปิดเผยว่าฟอร์มของยูดิตไปเข้าตาอาร์เซนอลอย่างจัง ทำให้ตอนนี้อาร์เซนอลส่งทีมงานติดตามการเล่นอย่างใกล้ชิด แถมมีแนวโน้มที่อาร์เซนอลจะดำเนินการในขั้นตอนถัดไปด้วย กระนั้นยูเว่ก็ยังคงพอใจชื้นได้บ้าง เพราะมีสัญญากับยูดิตจนถึงกลางปี 2027 ทำให้สามารถคุมสถานการณ์ ทั้งการเรียกค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้อ หรือดำเนินการหารือสัญญาใหม่กับนักเตะ ทางนี้รายงานทิ้งท้ายด้วยว่านอกจากเดอะกันเนอร์ที่สนใจนารุกวัย 18 แล้ว ก็ยังมี liverpool อีกหนึ่งทีมที่ถูกโยงหาดาวเตะตุรกีรายนี้เช่นกัน KKR เปิดประตูเฝ้าเสาฉุกเฉินนิวคาสเซิล เทเลกราฟรายงานความคืบหน้าว่าดาวิด เคอาร์พร้อมเปิดทางร่วมงานนิวคาสเซิล ก่อนหน้านี้เดลิเมลระบุว่า DKR กำลังมาเป็นเป้าหมายของสาลิกาดงในการดึงมาทำหน้าที่ผู้รักษาประตู เพราะตอนนี้ต้องเสียนิกโป๊ปในด่านมือหนึ่งที่บาดเจ็บหัวไหล่พักนานหลายเดือน ล่าสุดเทเลกราฟเผยว่าอดีตมือหนึ่งแมนยูพร้อมคว้าโอกาสทำงานในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คหากทางเดอะแม็กพายติดต่อไปหา แม้เดิมทีเอ็ดดี้ฮาวพร้อมมอบโอกาสให้กับมาร์ตินดูบราฟกาทำหน้าที่แทน แต่กุนซือใหญ่นิวคาสเซิลยังอยากได้มือกาวที่มีประสบการณ์อีกราย เสริมทีมเผื่อกรณีฉุกเฉิน คาดว่าหลังจากนี้สาลิกาดงจะส่งทีมงานหารือตัวแทนกับ DKR เพื่อทำข้อตกลง โดยทางเดอะเทเลกราฟรายงานคล้ายเดลิเมลในส่วนของค่าแรงที่ตกลงรายละเอียดอย่างชัดเจนและทำให้ทุกฝ่ายพึงพอใจ สำหรับสัญญามีแนวโน้มมีไปจนถึงช่วงจบฤดูกาลเท่านั้น เพราะเอ็ดดี้ฮาวยังยึดมั่นให้โป๊ปเป็นมือหนึ่งของสโมสรในระยะยาว ด้าน DKR กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดตั้งแต่แยกทางกับปีศาจแดง แม้ที่ผ่านมาจะมีข่าวกับหลายสโมสร แต่อดีตมือหนึ่งทีมชาติสเปนยังคงว่างงานอยู่จนถึงตอนนี้